สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา JIB TV วันนี้ครับ มีหูฟังมาแนะนำกัน 1 ตัวนะครับ เป็นหูฟัง In Ear สำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเล็กกระทัดรัดจากแบรนด์นี้ครับ RAZER HAMMERHEAD ของอยู่ในแพ็กเกจด้านในนะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่สวยงามด้วย เดี๋ยวผมแกะหูฟังให้ดู ตัวหูฟังครับ วัสดุที่ใช้นะฮะพิเศษนิดนึงครับสำหรับ Razer รุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งสองข้างเหมือนกัน ฝั่งนี้จะมีโลโก้ครับเขียนว่า for gamer by gamer นะครับ ตัว driver นะครับขนาด 9มิลลิเมตรนะลูกยางที่ใช้ก็เป็นสีเขียวตัดกับสีดำสามารถเปลี่ยนได้ครับ ให้เพิ่มมาอีก 3 ไซส์ มองตรงนี้นะครับเป็นหยักๆเหมือนด้ามจับนะครับตามชื่อรุ่นเลยฮะ Hammerhead หัวค้อน ความยาวของตัวสายครับ 1.3 เมตร เป็นสายสีเขียวสะท้อนแสง ตรงหัวรวมสายตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน Audio Jack นะครับหัวเสียบสัญญาณนะครับเป็น 3.5 มิลแบบ 3 โพตรงนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับตัวแจ็คสีทองด้วย สเปคของหูฟัง In-Ear RAZER HAMMERHEAD ตัวนี้นะครับ driver ขนาด 9 มิลลิเมตรครับ Impedance 16 โอห์มนะครับความถี่ที่ตอบสนองอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ครับ bundle ชุดแรกครับเป็นคู่มือนะครับ1ชุด แล้วก็สติกเกอร์โลโก้ Razer อีก 1 อัน และอันนี้ครับเป็น soft case นะครับเอาไว้เก็บหูฟังเวลาพกพาไปข้างนอก อุปกรณ์ bundle ที่แถมมาให้ครับ ตรงนี้เป็นลูกยางเอาไว้ปรับไซส์ในหูนะครับให้เพิ่มมาอีก 3 ไซส์ ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Razer ตรงนี้ นะฮะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมนอกบ้าน ไม่ใช่ยกเครื่องคอมมาเล่นนอกบ้านนะไม่ใช่ หมายถึงเล่นเกมนะครับผ่านโทรศัพท์ผ่าน mobile ผ่านแท็บเล็ตนะครับแล้วก็อยากได้หูฟังที่ตอบสนอง ได้ยินเสียงคมชัดนะครับทุกอณูของการเล่นเกม Razer ตัวนี้นะครับลองดูฮะสวยด้วยสีเขียวสะท้อนแสง นะครับเช็คราคาเล่น ๆ ที่หน้าเว็บของเราก่อนก็ได้นะครับ JB ออนไลน์ถ้าเกิดอยากจะได้เลยมาเลยครับ JB ทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับหรือจะไป JB High End ก็ได้นะครับที่เซียร้านไม้ก็มีเหมือนกันนะครับจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ด้วยนะครับสั่งซื้อจ่ายเงินของส่งถึงหน้าบ้าน สะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้นะครับตามสไตล์ JB ออนไลน์ และตามสไตล์พวกเราครับ JIB TV ทุกสิ่งที่มีใน JB จะพรีวิวให้ได้ชมกันก่อน เพื่อการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อุ่นใจกับเราได้เลยเสมอ